สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีแฟนช่องเจ๊อุ๊พาเฮงทุกๆ ท่านค่ะ เจอกันกับเจ๊อุ๊ในคลิปที่ 2 เนาะค่ะ คลิปที่ 2 จะเป็นแนวทางของปู่สถานธรรมเนาะค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ต่องวดเนาะ ปู่เพิ่นก็ให้ไว้ ต่องวดเลย เพิ่นให้ไว้สามตัวบนกับสองตัวล่างเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ไว้ชุดหนึ่ง บาดที่นี่ แล้วก็เลขต้นแคแหมค่ะ คันคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่ง คันจำได้ก็สิออก 45 แหมค่ะ ปู่เพิ่นให้ 945 มันออก 45 เนาะค่ะ ไปทางลาวแหมค่ะ เนาะ ไปทางลาว ส่วนใหญ่เลขของปู่สถานธรรมเนาะ คันเพิ่นฝันว่ามีคนมาฮ้องบอก หือบ่แม่นฝันนี่ค่ะ แบบเคิ่งหลับเคิ่งตื่น มีคนมาเอิ้นตอนตี 2 ตี 3 ตี 4 บ่เกินนี่เนาะค่ะ เลขสิตรงเป๊ะๆ เลยว่าซั่นค่ะ ปู่ว่าเนาะ ตั้งแต่จำได้บ่ค่ะ ตั้งแต่ 17 ว่าคันอยากเฮ็ดศาลาแล้ว ให้ซื้อเอาโลดเด้อ 17 ล่างโตเดียว ศาลากะแล้วท่อนตัวว่าซั่น ตอนนั้นเนาะค่ะ งวดที่ออกตรงๆ เลย 17 เลยเนาะค่ะ แบบบ่กลับเลยเนาะค่ะ แล้วก็ต่อมาตัวใดเนาะ ต่อมานี่เป็น 67 เนาะค่ะ 67 นี่ก็มาฮ้องบอกคือกันค่ะ แต่ว่าบ่ออกล่างค่ะ ก็บอกว่าเลขออกแล้วเด้อ 67 ล่างว่าซั่น ว่านะคะ ผลเลขออกเป็น 67 บนค่ะ บอกล่างออกบน แต่ว่าบ่กลับคือกันค่ะ บ่กลับคือกัน สำหรับงวดนี้ ปู่เพิ่นได้แล้วค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะ คือต่องวดนี่ปู่เพิ่นให้มา 847 เนาะค่ะ เพิ่นว่า 847 แล้วข้างล่างสิออก 48 เด้อว่าซั่น อันนั้นคือต่องวดเนาะค่ะ บาดที่นี่ มื้อคืนนี้ ปู่ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ได้เทิงสามโต ได้เทิงสองโตค่ะ แต่ว่าปู่ว่า มันแนวปู่เพิ่นบ่สบายเนาะค่ะ เพิ่นเป็นโรครูมาตอยด์แหมค่ะ โรคชรา โรคอันนี้เพิ่นนี่ล่ะค่ะ เพิ่นว่า โอ้ย ปวดโพดโยมเอ้ย ว่าซั่น ปวดคักปวดแน่ ว่าซั่น นอนกะ จนว่าจำบ่ได้ ว่าซั่น สองคืนสามคืนติด มีคนมาฮ้องบอกนะ ว่าซั่นค่ะ ก็มานั่งนึกอยู่ จักว่าเป็นผู้ใด จักไปจั่งใด มีคนมาบอก ซุเที่ยวเพิ่นยังว่าไปหั้นมานี่ ไปเห็นเขาลุ้นเลขอยู่ กำลังคนหลายๆ ลุ้นเลข คนแตกฮึบๆ อยู่ว่าเลขสิออกตัวนั้นตัวนี้เด้อ จั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นจำได้แหมค่ะ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นนอนปวดโพดว่าซั่น ปวดคักปวดแน่หลายก็เลยหลับไปแล้วก็ จนจำความฝันบ่ได้ว่าซั่นค่ะ จำคนมาฮ้องแม่นฝันหรือแม่นอีหลีจั่งซี้แหมค่ะ จนจำบ่ได้ ได้ยินอยู่จำตัวเลขบ่ได้ว่าซั่นค่ะ บาด เพราะว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่เจ๊อูเข้ามาเนาะค่ะ บาดนี้มื้อนี้เข้ามาตอนเช้าเนาะค่ะ มาจังหันแหมค่ะ ปู่ว่าจำได้แล้วโยมว่าซั่น คลับคล้ายคลับคลาจำได้แล้วว่าซั่น ข้างล่างน่ะจำได้คักอยู่ แต่ว่าข้างบนน่ะจักตัวใดอยู่หน้า จักตัวใดอยู่หลังว่าซั่น ปู่ว่าน่ะค่ะ อันเลขสามตัวน่ะแหมค่ะ เจ๊อูก็เลยว่า เอ้า จั่งใดคือว่าจั่งซั่น ปู่ มื้อนั้นก็ว่าคลับคล้ายคลับคลา อันผู้ข้ามาก็ว่าได้อยู่โยม แต่ว่าบ่ทันคักว่าซั่น ให้นอนมื้ออีกจักคืนสองคืนก่อนว่าซั่น ปู่ว่า เอา คือว่าจั่งซั่นปู่ว่าซั่นดอก มันเป็นจำบ่ได้แหม มันแบบว่ามันจำได้อยู่ แต่ว่าหังบ่ฮู้ว่าจักไปจั่งใดมาจั่งใดนะ แต่ว่าตัวเลขนี่จำได้อยู่ว่าซั่น ข้างล่างนี่จำได้คักอยู่ว่าซั่น แต่ว่าอันสามตัวบนที่เขาบอกนี่ เป็นตัวนี้ล่ะ แต่ว่าหังจักมันอยู่ตำแหน่งใดจั่งซี้แหมค่ะ จักตัวใดอยู่ตำแหน่งใดจั่งซี้แหมค่ะ ปู่ว่า ให้ไปสลับเล่นเอาโลดเด้อว่าซั่น ไปหาหยิบหาจับลอตเตอรี่ไว้แหน่ว่าซั่น อาตมาฝากเขาให้ไปหยิบให้แล้วละว่าซั่น ว่าห้าใบว่าซั่น แต่ว่าเจ๊อูก็บ่ได้ขอเบิ่งนำเพิ่นนะ แต่ว่าถามเพิ่นอยู่ว่าตัวใด เลยบ่ได้เอาอันลอตเตอรี่ของปู่มาโชว์ให้เบิ่งแหมค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝากไผบุซื้อมาให้ที่ผู้คนที่มาวัดน่ะแหมค่ะ แล้วก็พอดีฝากแล้วก็มานอนมื้อคืนนี่ มื้อวันโกนแหมค่ะ มื้อคืนนี่ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันโกนเด้เนาะ แม่นบ่ค่ะ เบิ่งเช็คเบิ่งดูแม่นบ่ ว่าแม่นๆ ล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อวานนี่ ยามมื้อแลง เจ้อุ๊ได้ถามคนมีโชคอยู่ อันปู่ฝันละไปคนมีโชค คนมีโชคว่าปู่ว่าฝันอยู่ แต่ว่าบ่ทันคัก ให้ขอนอนอีกคืนหนึ่งก่อนว่าซั่น คนมีโชคเว้าสู่เจ้อุ๊ฟังแหมค่ะ ก็เลยเอาคือว่าจั่งซั้น ก็เพิ่นว่าเพิ่นปวดขาปวดแข้งโพด เพิ่นนอน ให้ว่าคันนอนหลับแต่หัวค่ำ สวดมนต์แล้วนอนว่าซั่น นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ปวดทรมานเคลิ้มหลับไป ก็มีคนมาฮ้องบอกว่าซั่นว่า ฮ้องบอกแล้วก็มาตั้งสติอยู่ว่ามันตัวใดน้อ ยากแต่นำความเจ็บความเป็นหลายว่าซั่น ปู่ว่าว่าซั่นว่า แล้วเพิ่นป่วยเนาะค่ะ เพิ่นปวดขาปวดแข้ง โรครูมาตอยด์ขั้นรุนแรงของเพิ่นน่ะ ปู่น่ะ เพิ่นก็เลยปวดขาปวดแข้ง ย่างก็บ่ค่อยดีเท่าใดเนาะค่ะ ก็เลยนั่นล่ะ ว่าจำบ่ค่อยได้ บัดนี้มื้อเช้านี้ ปู่ว่าได้แล้วเด้อโยมว่าซั่น แต่ว่าจำตำแหน่งบ่ได้ว่าซั่น เอ้า จำตำแหน่งบ่ได้สิให้เขียนว่าจั่งใดซั่นค่ะ ปู่ว่าจั่งซี้ เอาก็นั่นล่ะ อยู่ในสามตัวน่ะ ให้เพิ่นสลับเล่นออกเอาโลดว่าซั่น เพราะว่าอาตมา เลขตัวนี้ล่ะ แต่ว่าหากมันจักตำแหน่งใดว่าจั่งซี้แหมค่ะ เจ้อุ๊ก็เลยนี่แหละ ได้เอาแนวทางของปู่มาเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังได้แนมกันเนาะค่ะ มันสิเข้า บางเทื่อเพิ่นสิออกเข้าตัดหน้าตัดหลังซี้แหมค่ะ ในเลขสามตัวน่ะ เพิ่นให้ตัดเล่นซี้แหมค่ะ เข้าอยู่เด้ค่ะ แต่ว่ามันเข้าแบบเข้าตัดหน้าตัดหลังแหมค่ะ ของปู่เข้า ว่ามันซุงวดพุ้นล่ะ แต่ว่าคันเพิ่นมีคนมาตะโกนบอกเพิ่นนี่ คือออกตรงๆ โลดแหมค่ะ คือออกตัวนั้นแหมค่ะ แต่ว่าจักสิออกทางเทิงหรือสิออกทางล่างซี้แหมค่ะ เพราะว่างวด 67 นี่ว่า ออกแล้วเด้อ เลขล่าง 67 ว่าจั่งซี้แหมค่ะ หยิบลอตเตอรี่มาอย่างจังเลยค่ะ แต่ว่าผลเลขออกข้างบนแหมค่ะ ตอน 67 เนาะ แต่ว่าตอน 17 นี่ตรงเป๊ะเลยค่ะ ว่าออกล่างก็คือออกล่าง เพราะว่ามีแบบสิแม่นเทวดาหรือมันพญานาคหรือมันจั่งใดบุมาฮ้องบอกว่าคันอยากเฮ็ดศาลาให้มันแล้วนะ ให้ซื้อ 17 ก็แล้วเท่านั้นตั๋วศาลาว่าซั่นค่ะ สำหรับงวดนี้ก็ได้อีกคือเก่าค่ะ ได้ในลักษณะกับเลขที่ออก 67 นั่นล่ะค่ะ 67 เอา บัดนี้เฮามาเบิ่งตัวเลขกันเนาะ มื้อเช้านี้ปู่เพิ่นบอกอยู่ให้ว่า โอ้ย ปู่ให้ลูกหลานขอสัมภาษณ์แหน่เปียง ปู่ว่า โอ้ย อาตมานั่งบ่ไหวดอกโยมเอ้ย ว่าซั่น เขียนแต่ตัวเลขให้กะ อาตมาเขียนให้แล้วกะให้โยมไปเว้าเอาเองโลดเด้อ ว่าซั่น ว่าแบบ มันเจ็บมันปวดหลายก็เลยบ่มีกะจิตกะใจสิเว้า แต่ว่าถามมาก็บอกได้อยู่ตัวเลขนะ ว่าซั่น ปู่ว่านะคะ เจ๊อุ๊ก็เลยนี่แหละได้นำแนวทางมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเนาะ เพิ่นบ่แพงนี่ตัวเลขนะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดแล้วเพิ่นใจบ่ดีจั่งซี้แหมค่ะ มันนั่งโดนมันก็ปวดว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้แต่ตัวเลขมาเนาะค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ ตัวเลขของปู่สถานธรรมเนาะ ค่ะ สรุปค่ะ ปู่สถานธรรม งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ค่ะ ต่องวดปู่เพิ่นให้ 847 กับ 48 ล่างว่าซั่นค่ะ แล้วก็โค้งสุดท้ายค่ะ เพิ่นฝันติดกันมาแล้วล่ะ 3-4 มื้อแล้ว โค้งสุดท้าย คืนวันโกนค่ะ มีคนมาตะโกนบอกคือเก่าล่ะค่ะ 540 หรือ 405 นี่แหละค่ะ ก็ตามที่เจ๊อุ๊ได้เว้าให้ฟังเนาะค่ะ หรือ 450 นี่แหละค่ะ นี่แหละตามเขียนนี่แหละค่ะ เพิ่นว่าให้ไปตัดเล่นเอาเด้อว่าซั่น แล้วข้างล่างว่าซั่น ข้างล่าง 28 ว่าซั่นค่ะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายนะคะ 540 หรือ 405 นี่แหละ ข้างบนเนาะค่ะ ข้างล่างนี่สิเป็น 28 เม็ดเดียวค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ หรือถ้าเลขต้นแคค่ะ 945 ก็สวยนะคะ 945 แต่ว่ามันออกลาวไปแล้วเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายของปู่สรุปก็คือ 405 กับ 540 นี่แหละค่ะ ข้างล่างคือ 28 ค่ะ ค่ะ เจ๊อุ๊ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ค่ะ รวยๆ ปังๆ ค่ะ ถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ